ขณะนี้นะคะเราก็ทำการแห่ต้นผ้าป่ากันนะคะทั้งหมด3รอบนะ
เรามาหาเสียงตรงนี้ดีกว่า หวานเหลือเกิน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา มาจากของเขา
ทำไมไปละครด้วย
ค่ะขอเชิญ
แล้วก็ขอกราบอาราธนานะครับพระคุณเจ้านะครับ
ค่ะแล้วก็เอาต้นผ้าป่าตั้งด้านหน้า
ตั้งไว้บนโปรเจคเตอร์ตรงนู้นก่อนครับคุณพี่ ที่คอมพิวเตอร์ตรงนู้นก่อนนะครับที่บริเวณคอมพิวเตอร์ข้างบนนะครับโน้ตบุ๊กตรงนู้นนะครับผมแล้วก็ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้านะครับ
นี่นะคะนี่คือต้นผ้าป่าสามัคคีสร้างวัดไทยพุทธารามอาบดีนของคณะพุทธศาสนิกชน วัดธรรมประทีปนำโดยพระครูสิริธรรมประทีปนะคะจากเมืองเอดินบะระสกอตแลนด์ แล้วขณะนี้นะคะเราก็ทำการ แห่ต้นผ้าป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เราก็จะทำการถวายต้นผ้าป่านะคะขณะนี้นะคะ ก็ เหน็ดเหนื่อยจากการรำเรียบร้อยแล้วเราก็จะถวายปัจจัยวันนี้เรามากันหลายคนนะคะมีพี่น้อย นี่ค่ะแผนกประชาสัมพันธ์วัดธรรมประทีปของเราค่ะ อันนี้แผนกก่อกวนค่ะ <laughs> คุณหนึ่งนะคะแล้วก็ลูกสาวนาทาลีสบาย อันนี้นะคะแผนกโยธาของเราค่ะ คุณพี่แหม่มนะคะ กรรมกรแบกหาม <laughs> ทำได้ทุกอย่าง <laughs> ยกให้เลยนะคะ อันนี้คุณพี่เหมียวนะคะ มาเฉพาะกิจกว่าจะขออนุญาตสามีมาได้ ร้องห่มร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือด มาร่วมบุญกันนะคะ
สามีนะคะ
อันนี้ก็คุณพี่นาค่ะ นางรำของเรานะคะ นางรำของเรานะก็เป็นผู้ช่วยแม่ครัวนะคะ อันนี้ค่ะกุ๊กของเราค่ะขั้นเทพเลยนะคะ คุณพี่แตงอ่ะผู้จัดการใหญ่เจ๊ใหญ่ของวัดธรรมประทีปนะคะ
ผู้จัดการยันพันโรง แดงกอดงเบลอ
ไม่ได้เจ๊แตงนี่วัดคงไม่มีอะไรจะกิน
บอกแล้วว่าผู้จัดการยันพันโลง
ใช่ผู้จัดการยันพันโลงนะคะ อันนี้คุณน้องเค้กนะคะ
เข้าใจด้วยนะ
นานๆจะหลงมากับเขาสักทีนึง
ครั้งแรกเลยล่ะค่ะไม่ใช่นานๆครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกขออนุโมทนาด้วยนะคะ
ไม่อายด้วยนะคะ
ค่ะ และอันนี้นะคะโชเฟอร์ของเราค่ะ Alan is chauffeur driver is video say hello please.
Very old driver, and this is me.
<laughs>
Hello.
Okay, so thank you very much.
ครับผมลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่าน
ขณะนี้นะคะ
เอกอัครราชทูตไทยนะครับประจำกรุงลอนดอนนะครับ
เราก็จะเตรียม เข้าสู่พิธีแล้วนะคะ
รับ ผ้าป่านะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านไปรับผ้าป่าที่ทางด้านนู้นครับแล้วก็ เอาผ้าไตรครับขออภัยครับผ้าไตรนะครับแล้วก็นำไปมอบให้กับท่านพระครูสิริธรรมประทีปนะครับขอยืนตรงนั้นก่อนนะครับขออภัยครับพี่ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับเราก็จะกล่าวคำถวายนะครับแล้วก็มอบให้กับท่านพระครูสิริธรรมประทีปนะครับ พิจารณาผ้าไตรนะครับ ครับผมและหลังจากนั้นนะครับขอเรียนเชิญพี่รักนะครับกล่าวคำถวายนะครับ
เราตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต บังสกุรจีวรานิ สัปปริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิบังสกุรจีวรานิสัปปริวรานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรัตตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งบังสกุลจีวรกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งผ้าบังสกุลจีวรกับของที่เป็น ทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์และเพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรและผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยสิ้นกาลนานเทอญ
ค่ะขอเชิญ
และขอกราบเรียนเชิญท่านนะครับ
เชิญท่านทูตทอดผ้าไตรวางไว้ที่พาน
ท่านทูตนะครับ
ลำดับต่อไปท่านพระครูสิริธรรมประทีปจะเป็นตัวแทนในการชักผ้าบังสุกุล ขอให้ทุกท่านพนมมือ